ถ้าพี่บังบอกนะ อืม
พอ อืม ขาแบบ ประมาณว่าใส่ผมอะแล้วมือค้างอย่างเงี้ย อ่านั่นแหละ หนึ่งสอง
เห็นไหม
ลอง เออนอนนอนหน้าริมสระไหม
ยังไง
ท่านอน
ได้เอาดิแต่คืออย่างที่บอกนะว่าถ้าเปียกแล้วคือเปียกเลยนะ
ถ้าเพียง
เออ แล้วอย่างคือถ้าเปียกพี่ว่าเปลี่ยนชุดดีกว่า แบบเป็นชุดสีเขียวมันจะได้เราจะได้ไม่ต้องห่วงไอ้บาร์ข้างใน แต่ว่านั่นอ่ะเราไปยืนตรงนั้นได้เพราะตรงนั้นน่ะ มันลงได้ตรงขาไงเรายังไม่ทันต้องนั่งลองเดินมาสิมา มา อันเนี้ยครับยังไม่ต้องนั่ง เดินลงไปเลยครับ
อันนี้หันหลังก่อน
หันหลังครับ
หันหลังไปเนี่ยรวบผม รวบผมแล้วก็ ตามมานี่นั่นแหละ โชว์รอยหน่อย หนึ่งสอง เอ้ยมองมองมองจิกเมื่อกี้มองจิกมา มองมาตาม นั่นแหละ อ่า โอเค
อ่ะลง อือฮะจะเอาลงไปชั้นไหน
อืม เอาไป ประมาณ ครึ่งขา
ลงไปอีก
ครึ่งขา
อือฮึ ได้ไหม มันลงได้อีกชั้นหนึ่งนะ
อีกชั้นหนึ่ง
ดิฉันนั่งถึงตูดหนูเลย
เออเฮ้ยระวังนะอย่าให้ก้นเปียกนะ
ใช่ไหม
ไหนลองลงไปก่อนดินี่ไงตรงนี้ไงตรงนี้กว้างกว่า
อ่า
น่าจะถึงก้นนะพี่
เฮ้ยได้อยู่
อ่า
เออได้อยู่
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
โอ้โหเปียก ดาบ
อืม อ่ะหนึ่ง
เออสวยนะสวยอยู่นะไหนขอดูดิ เออโอเคนะ โอเค อืม ไหนหันหน้ามาชัดๆดิ อ่า ยิ้มเยอะๆเรายิ้มสวยจริงๆมั่นใจในตัวเองหน่อยอือฮึอ่ะบอกผู้ชมหน่อยดิบอกว่าเราดูคลิปเต็มที่นี่เร็วๆนี้นะคะ
รอดูคลิปเต็มที่นี่เร็วๆนี้นะคะ
โอเค